สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงกลมกัน นะครับ มาดูวงกลมเรา ทีนี้เราจะเป็นหัวข้อ คอร์ดของวงกลม เรามีวงกลมมานะครับ มีจุดศูนย์กลาง ของวงกลม จุด O เส้นคอร์ด มีเส้นคอร์ด เส้นคอร์ดคือ A B นะครับ นี่คือเส้นคอร์ด ส่วนโค้ง มาดูส่วนโค้ง ส่วนโค้งเล็กครับ คือส่วนโค้งนี้ ถ้าส่วนโค้งใหญ่ ส่วนโค้งใหญ่เรา ครูเพิ่มสีเข้ามา ส่วนโค้งใหญ่คือ นี่ครับ นี่คือส่วนโค้งใหญ่ ส่วนโค้งเล็ก คือ AB ส่วนโค้งเล็ก ส่วนโค้งใหญ่คือ ACB นี่คือส่วนโค้งใหญ่ นะครับ อันนี้คอร์ดของวงกลม ต่อมามาดูคอร์ดและส่วนของ วงกลมกัน ส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ครูวาดรูปขึ้นมาแล้ว ทีนี้มาดู เรามีคอร์ด คอร์ดของเขาคือ AB เป็นคอร์ด กับ CD เป็นคอร์ด สองตัวนี้เท่ากันนะครับ คอร์ดสองตัวนี้เท่ากัน ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน นะครับ แล้วจะได้ว่า AB เท่ากับ CD เรา เนาะ อันนี้เป็นคอร์ด ต่อมา OA จะเท่ากับ OC OB จะเท่ากับ OD เพราะ2ตัวนี้คือ รัศมีของ วงกลม จากนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม AOB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COD สามเหลี่ยมนะครับ แบบอะไรแบบ ด้าน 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 เนาะนี่คือความสัมพันธ์ของมัน นะครับ ต่อมา มาดู คอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลม คอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลมคุณสมบัติของเขาคือ จากจุดศูนย์กลางเมื่อลาก เส้นตรง แบ่งครึ่งคอร์ด AB แบ่งครึ่งคอร์ด AB นะครับ เดี๋ยวผมกำหนดจุด นี้คือจุด C นะครับ เมื่อลากเส้นตรง เส้นตรง O รังสี OC นะครับ มาตั้งฉากกับคอร์ด AB แล้วก็แบ่งครึ่ง ฉะนั้นจะทำให้ สองเส้นนี้เท่ากัน เท่ากัน จากนั้น เราก็จะได้ว่า OA นะครับ ก็จะเท่ากับ OB เนาะ OA เท่ากับ OB เพราะอันนี้เป็น รัศมีของวงกลม คุณสมบัติตัวนี้ก็คือ ถ้าจากจุดศูนย์กลางนะครับ เมื่อลากเส้นตั้งฉาก มาแบ่งคอร์ด ไหมลากเส้นตั้งฉากเรา ตรงนี้ ก็จะทำให้คอร์ดตัวนี้เท่ากัน นะครับ ต่อมามาดูความยาว คอร์ดที่ยาวเท่ากัน จะรู้ได้ไงว่าคอร์ดที่ยาวเท่ากัน ดูระยะทางของคอร์ดตรงนี้ครับ ถ้าระยะทางจากจุดศูนย์กลางจนถึงคอร์ดคือตัวนี้ ระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึงคอร์ดตัวนี้ จากจุด O จุด O Y เนาะ ไปอีกตัวหนึ่ง OX ระยะทางของเขาเท่ากัน เมื่อมันเท่ากัน ฉะนั้น A B ก็จะเท่ากับ D C เพราะเป็นคอร์ด ของวงกลม ระยะทางของเรานะครับ คือตัวนี้ ถ้าระยะทางเท่ากัน แสดงว่า คอร์ดก็ เท่ากัน นะครับ ความยาวของคอร์ดก็เท่ากัน เนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดกัน ไปดูข้อที่ 1 เขาบอกว่าจากวงกลมที่ กำหนดจุดศูนย์กลางมาให้จงหาค่า x และ y เราก็เอาคุณสมบัติที่ผ่านมามาใช้นะครับ ครูกำหนด มี A มี B C ครูกำหนดขึ้นมา กำหนดจุด B มาด้วยเนาะ จากคุณสมบัติเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้า เราลากรังสี จากจุดศูนย์กลาง มาแล้วแบ่งครึ่งกับคอร์ด แบ่งครึ่งกับคอร์ด นะครับ คอร์ดนี้ BD เท่ากับ CD นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามุม x เรา จะเท่ากับ 90 องศา 90 องศา นะครับ จากนั้นเขาอยากได้มุม y เนาะเขาอยากได้มุม y จากมุม A D C จะเท่ากับ 90 องศา นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้มุม y คือ y เท่ากับ 180 องศาลบกับ มุม ADC บวกกับ 32 องศา อันนี้เป็นมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะครับ เราจะได้ 180 ลบกับ 90 บวก 32 ได้ 180 ลบกับ 122 องศาเหลือ 8 เหลือ 5 ฉะนั้นมุม y เราจะมีขนาด 58 องศา ดังนั้น x เราครับ จะมีขนาด 90 องศาและ มุม y เราก็จะมีขนาด 58 องศา อันนี้ข้อที่ 1นะครับ ข้อที่ 2 มาดู ข้อที่2นะครับ ข้อที่2เราก็ ทำนองเดียวกัน กับข้อที่1นะ เราดู ตรงนี้ครับ มี เส้นนี้ ครูกำหนดมา A A B C นะครับ A B C สังเกตดูว่า คอร์ด AC เรา คอร์ด AC เราตัวนี้ มันแบ่งครึ่งมันถูกแบ่งครึ่ง นะครับ เมื่อมันถูกแบ่งครึ่งแสดงว่า มุม x เราจะกาง 90 องศานะครับ มุม x เราจะเท่ากับ 90 องศา เพราะ คอร์ด AC ถูกแบ่งครึ่งนะครับ x เราจะ 90 องศา แล้วเราจะหา y จากไหนเราจะหา y จากรูปสามเหลี่ยมครับ เราก็จะได้ว่า มุม y เรา เท่ากับ180ลบ15บวกกับ 90 องศา เพราะเป็นมุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยม นะครับเราก็จะได้เป็น180ลบกับ105องศา ก็จะเหลือ75องศา นั่นคือ y ของเรา ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ90องศา และ y ก็จะเท่ากับ75องศา นี่คือข้อที่2นะครับ ข้อที่2เรา ต่อมาดูข้อที่3มาดูข้อที่3เรา นะครับ ข้อที่3เรามี วงกลมนะครับ แล้วก็มีเส้นคอร์ด เนาะ มีเส้นคอร์ดมาให้ เขาบอกว่า ดู ครูก็จะกำหนดจุดขึ้นมาครับ A B C D E เนาะ อ้าว E ซ้ำกันไม่เอา เอา F ละกัน เราก็จะได้ว่า มุม A D E จะเท่ากับ 90 องศา นะครับ 90 องศา 90 องศาแล้วทีนี้ ระยะห่าง จากจุด E นี่ครับ จุด E ถึงจุด D แล้วก็ E ถึง F ระยะห่างเท่ากัน เนาะ ระยะห่างเท่ากัน คอร์ดมีรองรับ แสดงว่า AB ต้องเท่ากับ BC เรา นะครับ เท่ากัน ดังนั้น มุมตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ก็ต้องเท่ากัน เนาะ ฉะนั้นก็จะได้มุม E F C เท่ากับ 90 องศา นะครับ ฉะนั้น x เราก็จะมีขนาด 90 องศาเหมือนกัน นะ จากนั้น มุม เราได้ x แล้ว จะหา y จะหามุม y นะครับ หายังไง ดูหายังไง จากมุม มุมกลับนะครับ มุมกลับของ D E F มุมกลับ เนาะ มุมกลับ มุมกลับก็จะเท่ากับ 250 องศา ที่มุม D E F เรา ก็จะเท่ากับ 360 ลบ 250 องศา ก็จะเหลือ 110 องศา นะครับ แล้วมุมนี้รู้ไหม มุมนี้ก็จะกลาง 90 องศาเหมือนกัน จากนั้นเราจะได้มุม y y เท่ากับ 360 องศาลบอะไรบ้าง ลบ มุม 90 110 90 เนาะ มันคือ มุมภายใน ของรูปสี่เหลี่ยมรวมกันได้ 360 องศานะครับ เราจะได้เป็น 360 ลบกับ เท่าไหร่เนี่ย ลบกับ 290 องศา เราก็จะเหลือ y เท่ากับ 70 องศาครับ ดังนั้น x เราจะเท่ากับ 90 องศาและ y เราจะเท่ากับ 70 องศา นั่นคือ ข้อที่ 3 เรา จากข้อ 1 ใหญ่ ต่อมามาดูข้อ 2 ใหญ่ เขาบอกว่าจงหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม SET SET ความยาวรอบรูปครับ ความยาวรอบรูปเส้นนี้ 8 ลากตั้งฉากมาแสดงว่า เส้นนี้กับเส้นนี้ยาวเท่ากัน นะครับ ยาวเท่ากัน จากนั้นเมื่อยาวเท่ากันแล้ว แล้วจะรู้ได้ไงว่าเส้นนี้ ยาวเท่าไหร่ นะครับ เราก็จะหาจาก พีทาโกรัสครับ สามเหลี่ยม มุมฉาก เนาะ ด้านที่ยาวที่สุด คือด้านตรงข้ามมุมฉาก คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือ ST นะครับ ST ยกกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสอง ของด้านประกอบมุมฉาก 15 15 ได้ 2 2 5 บวกกับ 8 8 64 นะครับ รวมกันได้ เท่าไหร่ 2 8 9 นะครับ ST กำลังสอง ฉะนั้น ST กับ ST ก็จะได้เป็น 17 คูณ 17 ST เราคือ 17 แล้วฝั่งนี้จะรู้ได้ไงว่ายาวเท่าไหร่กัน นะครับ เราก็อาศัยคุณสมบัติตัวนี้ จาก นะครับ เราสามเหลี่ยมสองลูก นี่รูปที่1รูปที่2นะครับ เราก็จะได้ว่า E A เท่ากับ T A เนาะ เพราะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากมาตั้งฉากแบ่งครึ่งตรงนี้ครับ แบ่งครึ่ง EA กับ TA ฉะนั้นมันจะเท่ากัน อันนี้ก็จะได้เป็นด้าน ต่อมามุม E A S จะเท่ากับ T A S อันนี้คือมุมฉากเรา อันนี้เราจะได้มุม ต่อมาหาอีกด้านหนึ่ง SA เท่ากับ SA อันนี้คือ ด้านร่วมครับ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม E A S เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม T A S แบบด้านมุมด้านนะครับ แบบด้านมุมด้านเนาะจากนั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่กันนะครับ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่กัน เราก็นะกูขอแบ่งตรงนี้แล้วกันนะกูขอแบ่งนี้ เราก็จะได้ว่า SE ยาวเท่ากับ ST อาศัยคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนะครับ เราก็จะได้ว่าดังนั้น ความยาวรอบรูป S E T เราก็เอา 17 บวก 17 บวก 8 บวก 8 เท่ากับ อันนี้รวมกันได้ 34 34 อันนี้ 16 รวมกันได้เป็น 50เราก็จะได้เป็นความยาว 50 หน่วยนะครับ เราจะได้ความยาว 50 หน่วยชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ